ในแต่ละวัน มนุษยชาติออกท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง แล้วเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆ ตามวิถีของมนุษย์
Alright, hello everybody and welcome to Thailand. Today I'll be playing the electric guitar on the back of a big elephant's back. This should be easy, let's go!
หลาย ๆ ครั้ง พวกเขาจะพบว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะต้องข้ามขีดจำกัด ของตนเอง มีปัญหามากมาย ความท้อแท้ สิ้นหวังกำลังก้าวเข้าปกคลุมหัวใจพวกเขาอย่างช้า ๆ แต่คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ คุณยังมีเพื่อน ที่คอย support คุณ ผลักดันให้คุณก้าวต่อไป ขายของเลยครับ Gearrest อุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณ relax ผ่อนคลาย สร้างตัวฟอร์มที่ดีสำหรับการเล่น สะดวก ติดตั้งง่าย เรียบหรู เหมาะกับกีตาร์ของคุณ <laughs> พลิ้วเลยสิ Gearrest นับหนึ่งสองสามอ้าวเรียบร้อย Gearrest ถูกออกแบบมาเพื่อลดการบาดเจ็บจากการนั่งเป็นเวลานาน Gearrest เพื่อนที่ดีสำหรับกีตาร์ของคุณ ไม่เป็นไร เพราะ Gearrest ถูกออกแบบมาให้ แข็งแกร่ง ทนทาน แข็งแรงเหมือนมิตรภาพที่ยาวนานที่อยู่เคียงข้างกีตาร์คุณ อุ่นใจ มี Gearrest